หัวล้านนะ หรือต้องการทั้งล้านทั้งหยิก เอาไหมกา ใครอะชอบฉัน
พี่ครับ
ไอ้ยา เดี๋ยวอยู่หล่อนะเนาะ มูกอยู่บนปากเหลี่ยม
แล้วก็อยู่หลังปาก จ้างนะ
นี่เติ้นแควนน้องกับ อ้าย ได้ผัวสักทีแล้ว
โอ้ ดีใจมันโตเบอร์นะ
รักฉันเลยคะ ครับ รักน้องแน่นอนไหมฮะ
แน่นอนไหมไม่รู้เลย แต่ถ้าได้นอนด้วยกันนะ แน่
ใช่ ได้ผัวสักทีแล้ว
โอ้ ดีใจไงโตแล้ว
ซอยเพื่อได้ให้ค่ะ รักกับฉัน กับรักเธอคนเดียวเลย ใช่
ได้ผัวสักทีแล้ว เดี๋ยวซอยเลยแก มือขวากูนี่ ขึ้นวันหนึ่งนะ
น้องอย่าไปถือน้องนะ เปิดผีเปรตไปเลย ค่ะ ถือในจานก็รู้ว่า ร้อย ไม่ถือน้องนะ ค่ะ
อุ้ย ยอ สวยจังเลยวะ
ทำไมกว่าป้าคนนึงต่อช่วย
โต
ตึงซ่า พวกเปรตนุ่มนะ ไม่ได้แต่กู โรปีเลย อันนี้ นั่นนะ ค่ะ พี่รักน้องเลยอย่าทุ่มนะ ไม่ทุ่ม เรารักกันทีหกวันเย็น อย่าถึงตี 7 หัวค่ำ ใส่ยาทุ่มแล้ว ว้าว ใช่
ได้ผัวทีแล้ว โอ้ย แกรุ่นใจแล้ว กับวันนี้นู่นนะ มึงไปเล่นหนังตึกกูรำรา อะไรก็ตามมา แค่จะบอกเราได้ แค่จะจับรีดนะ แล้วใจมึงเจ้า ไม่ใช่ แต่โนรากับหนังอย่าพามาปน ใช่ มึงรู้ไหมว่าแม่เฒ่า ว่าปู่กับย่ากูได้ตายเพราะหนังโนรา หัน ปู่ไปแลหนัง ย่าไปแลโนรา รถชนตาย ไม่ใช่ ย่าแกชอบแลโนรา พอย่าเปิดโนราเนี่ย ปู่แกแลไม่ได้ แกแลหนังลุง ถึงซีดียังอยู่เครื่องเดียวก็เถียงกัน ต่างคนก็ต่างอีเปิด ของแกก็ชอบก็เถียง ชอบกันมันก็ต่อยกัน กูโมโหมันจะทำพรือ กูใส่นางเอกให้ หนังแลกันเงียบกริบ ก็ไอ้ปู่กับย่า ย่านั่งยืนหมาก กูตดก็ไปเปิด ตดไปหาทีวี ตดไปหาปู่นะ ย่านั่งแลตาปู่ กุลีปอก กุลีปอก ปู่นั่งจ้องตาย่า ปอก กุลีปอก กุลี โอ้ กูเปิดตั้งไว้เนี่ย กูลงหลัง ขึ้นรถมาเลยเรียบร้อยแล้ว ซอย เห็นย่ามานอนตายกำควันพร้อมปู่อยู่ข้างร่อง ไอ้เด็กนู้นย่านู้นเคี้ยวหมาก กูไปแลเต็มรูหมูกปู่เลย อันเราก็ทำไรกันไหมมึงอะ ย่ากับปู่ตายเหรอ จัดงานศพปู่กับย่า 15 คืนเลย วัวสาม หมูสี่ หมูสี่ตัว มาจัดแต่หมูสี่ มาบอกตำเปรต กูไม่ได้นอนเลย พี่หนุ่ยเหรอ อันคืนนั้นคืนที่ 10 จำได้ ไซ ง่วงเต็มที่ไม่แรงแล้ว ไปยกนอนบนเตียงปลา ไม่เกี่ยวเว้ย ร่วมกูนี่ ได้ไงหนุ่มนวลมันกูนี่
คนหลังชื่ออะไรอะ
ผมแก้ว ปายากา
คนหลังนัว
โตฮอกโซน ใช่ กูว่าชิดปายากามึงนั่นนะ พรำที่เบียนกูเนี่ยชัดเจนนะ
คนนี้ชื่อนายยอดทอง คนนู้นนายแก้ว คนนู้นนายโต
ครับ
ติดตามลูกไพเรามาปานนั้นเนอะ
คำนั้นให้ผมทำไว้ใจมันดูแลกันตลอด คือพวกเรานะ จะมาเล่น
ดี
เราจะมอบรางวัลให้กับพวกนาย นายยอดทองจะได้รับรางวัลบ้านพร้อมหนี้สินหนึ่งหลัง
บ้านพร้อมหนี้สิน เอาไปไหนครับ ปาไปเปลืองกิน
นายแก้วจะได้รับรางวัลตั๋วเครื่องบินไปไม่กลับสิงคโปร์สองที่นั่ง
ไปกับใครกู
นายโตจะได้รับรางวัลบัตรอาบน้ำฟรีในฟาร์มจระเข้สมุทรปราการ
เรียบร้อย กินไก่ด้วนถึงมาแล้วกู มาเปลือกโจ้มาดอกยาวมา ไม่เล่น
เราก็พูดได้
เออ ตรง
ใช่
ไอ้บ้านพร้อมหนี้สินนี่ไม่เกี่ยวกับแล้ว เพราะมันรู้แล้ว เปลืองไม่ทันเลย ก็ไปเอิ้นนี่ครับ
เอาไว้เลยไม่ทราบ
คือ แล้วแต่ตัวนาย
คือเราจะมอบรางวัลให้ทัดเทียมกันโดยไม่ลำเอียงนะ พวกนายทั้งสามคนจะได้รับสร้อยคอทองคำหนัก 2 สลึงคนละ 1 บาท
เฮ้ย
ปรับเรือ
ไม่เอาครับ ไม่รู้พันนั้นหรือ
ทำเรือ
คือวันนี้ผมบอกว่าผมมานา ผมตรงนาผมนะ คือผมมันไม่
เมียที่เลยนะ ผมไม่เมียที่เลยนะ
โอ้ ไม่เมียครับ
ถึงอยากให้ผม
พ่อช่วยพระราชทานความสุขให้กับเกล้ากระหม่อม มีให้กะ ไม่ต้องราชทานความสุขให้ มัน
พูดมันชัดเจนแล้ว โอ้ อยากได้เมียโรเดียว เราไปเอามาให้สักคน นางสนมสวยๆ โรเดียว ครับ ครับ ได้แล้ว อยู่แต่ส้นนานๆ กู ได้เมียเถิน
เดือนเก้า ทำบ่าวสาวละเขารอวันเดียว
โอ้ คนละมีคู่จู๋จี๋ จะเข้าละพิธีวิวาห์
บ่าวนายโจ เดินเคียงคู่กันมา
เราแสนเปรี้ยวอุรา คู่ลาละอะไรเลื่อนลอย
เดื อนหน้า น้องย่าน่าจะไป
เป็นแฟน ขี่ต้องได้กับแลน เป็นแควนเคียงคู่อยู่โพรง รักมั่นสัญญา ตราบชั่วชีวาสิ้นลง แลนกับขี่อยู่โพรง ทำไมตายโหง จะไม่เลิกรา อันใจตัวเองเกวนในท้องอยู่แบบนั้น กูบอกแล้วหาว่ากันของหลวงแจกกันถึงดีก็ไม่ดอก ไอ้ยา สวยเว้ย สวยตายแต่อยู่มันตายอินทรีย์บูดแดด เต็มเปรตต้องว่าป้าอุตส่าห์
อย่า คนไหนอากาศที่ต้องการที่เป็นแฟนฉัน คนรวยยิ่งกว่าคน
โปนี่กง
ขยะมันกบ
ไอ้กูไม่ชอบเลยวะ เดี๋ยวใช้คำไปออกอึ่งอ่างเลยจอนี่เถิน แหลงยากแล้วคนพาลนี่คลานบ้าเนี่ย ไม่เรียนรู้อะไร ไม่ศึกษาอะไร วันๆ มาไม่ โทรทัศน์ยังเครื่องนึงก็ยิงพ้นเลวไว้ พอได้แลหนังมั่งแลข่าวมั่ง ใครรู้จักการเสด็จแม่ยิงทีวี พ่อมึงนั่นแหละ แล้วไปยิงทำไมโทรทัศน์อะ คนเราเนี่ยมามีเงินทองมากก็มักจะไม่ค่อยเห็นคุณค่าสิ่งของ คนที่ทำลายข้าวของเกล้ากระหม่อมไม่ชอบ ยิ่งดีเป็นผู้นำของประชาชนที่มาทำลายข้าวของแบบนี้ถือว่าเป็นคนที่ไม่ผ่าน นี่เป็นเสด็จพ่อทำไมต้องไปยิงทีวีด้วย ไอ้ท่านยิงจะใช้อะโทรทัศน์เครื่องนึง
กูเกลียดกรรมการโอลิมปิก
ใช่อะ
จอยแก้วอย่างนั้น จอตายโหง จริง รอจะกล่าวที่ร้องกันไม่นอนกู ว่าแลแก้วต่อย เม็ดกะแควไปรอในหลังกล่าว จอตายโหงเว้นอยู่เพ่ ปล่อยแก้วต่อยก็ไม่ให้คะแนน ก็ว่าไม่ตรงเป้า ก็เราต่อยตายเลยคะแนนไม่ขึ้นนักมวย พอนักมวยจีนนู่นแหลนจนก็ให้คะแนน จอไอ้พวกกันจอ
ใครอะนักมวยจีนนั่นที่ได้คะแนน
เจอไรไอ้ที่แกล้งกับไอ้แก้ว ที่ต่อยกับไอ้แก้วนั่น ไอ้ไรขี้ไก่หมินนั่น
ใครเจอนั่นน่ะ
อย่าไปโต้กู ปลอมคนจีนบอก
เดี๋ยวบ้าไปออกในจอ
เกลียดกูยิงโทรทัศน์พังกับกูบ้าบ้า
เดี๋ยวโกรธกรรมการมวยแล้วไปยิงโทรทัศน์ แต่มันนี่โตกเออ
ไม่โตกับมันนี่พังเออ อ้าว แรงยา เต็มพังเม็ดผมโตกันนะ
เสียงอยู่ปะนั้นนะ โทรทัศน์ก็ไว้แลหนังไว้แลข่าว แล้วไปยิงเสียทำไรก็ไม่รู้
ไว้ลำไร ไว้เปลืองไว้แต่โอง มารู้กว่ารางวัลทีวีอันหนังแลบ้ารางวัล ชอบนักหนาใจหนังเรื่องไรมาแล้วก็แลไป จริง แลได้จริง นั่งแลทีวีแล้วก็อินนะ พอนางเอกถูกตัวโกงตบแล้วเมียเราก็รำ กูจัดโยมนางเอกนู่นน่ะ เก่ง แต่ชอบนักหนา เวลานางเอกถูกตบแล้วก็ร้อง วันก่อนกูพลัดรถตุ๊กๆ เลือดกองลุยไม้มันหัวเลยเต็มเลยนะ อ๋อ นี่กูไม่กลัวปะนี่
เดี๋ยวไสอะ ก็แลหนังเลยเต้นโกรธไรอะ
มาไม่แลได้ทั้งวัน ไอ้พ่อตาปืนโตนโปมึงไม่หรอก ท่านเป็นใครมาแต่ไหน ชื่ออะไรกันมั่ง เข้ามาเล่นกันก่อน
กูโปรเกี่ยวกับไอ้ภาษา ไอ้ปลาราชับมึงเล่นตัวกัน ราชาศัพท์น้อย ราชาศัพท์ จะเล่นเป็นหัวมากจริง
คือหวัดดีหลวง
แรกคือหวัดดีหลวง
ว่าพรือเณร
เอา มันเป็นพรืออะไรอะ กันพอล้อหน้าไปก็ล้อหลังตามนะอยู่ไส
ชื่ออะไรไม่ทราบว่าเณร
ผมนี่ชื่อนายทอง
มันเกณฑ์ได้ตั้งมาแล้วเนี่ย แต่ก็มันเกณฑ์ เกณฑ์ เกณฑ์พรือ คือปะนั้นพอดีวัดข้างบ้านเราก็จะนั่นวัดเลย หันไอ้กูก็จะไม่เตะไม่โรงงานกุดลูกมิตรเอาว่าขว้างจอกว่า มันยังกันลาวันกุดลูกมิตรขว้างจอกว่า ทีนี้ก็กูพาโบเด็กกูแลรำวงครับ แลรำวง จัดรำวงขึ้นเวียนครกพอดี ฮัน จุนเทียนเวียนวน เรามาหลายคนวนเฮ้ยวนเวียน จุนเทียนละเวียนวน เรามาหลายคนวนเฮ้ยวนเวียน ลมพัดสะบัดเปลี่ยน เรามาจุนเทียนละเวียนเฮ้ยเวียนวน ฮัน พอได้จังหวะพอดี เย็ดแม่มคิดกู เคยว่าเด็กกู คิดไร พี่ทอง พี่ทอง พี่ทองเปิ้นเจ็บเยี่ยว พี่ทองเปิ้นเจ็บเยี่ยว น้อยเจ็บเยี่ยวพรือ เจ็บเยี่ยวนี่ เห็นว่าเจ็บเยี่ยว วัยรุ่นเล่นลิ้น พี่ทองน้องเจ็บเยี่ยว ถึงมึงว่าพรือ วันนี้ตัวเองเจ็บเยี่ยวใช่ไหม แม่มใส่ใช่ไหม กูควันหัวแหกแต่ ถึงทีนี้กูก็เลยพาโบเด็กกูไปเยี่ยว อ๋อครับ กูไม่ต้องเยี่ยว เยี่ยวนะ ถึงมึงพาไปห้องน้ำ ห้องน้ำเลย คนเราแก พาโบหญิงเข้าเยี่ยวในห้องน้ำ โบตายโหง หลังพาไปแล้วกูพาไปหลังเมรุข้างเปลว ไซรกูกะว่าปลอดคนละกูควัดไอ้ผีนั่นแหละทั้งเปลว อ๋อ นั่น ถึงได้จีได้ควัดเลยนะ ไอ้ควัดผีได้ กูย่องเข้าทางหลังแกว่า เข้าทางหลังเลย พอได้จังหวะกูล้วงไง ล้วงในพระทัย ตรงในห้องเครื่อง อัน ไอ้แกว่าป้ากูคลำคลำสักพัก เอ้ย พอแกงสาวว่าแม่ตีนมึงได้แก เย็ดแม่มขนหัวพองซากเลยกู ไซรกูตายโหงอีผีนี่ก็เลยผู้ชาย เอ้า เย็ดแม่มจีบกันที่ตายโหงมาโดนหญิงเออใจ ตกลงตกกะเทย ไอ้ตอนแรกกูคิดว่ากะเทยแหละแก้ว กะแล้วคลำไปคลำมา เอามาดมแล กะแล้วเบอร์ขี้ ขี้ กูผลักตุงไว้ในเปลวแล้วกูหลบ ไซรเย็ดแม่มคนเราก็ปีตายโหงแก้ว ก็ไม่ซื้อไม่เตะก็ทำไร ไซรเย็ดแม่มเยี่ยวก็เยี่ยว ขี้ก็ขี้ ผักยอกกัน หุ่นนายจริงแหละ เปรตนี่หุ่นหลวงขี้ แล้วจะทำยังไงต่อ เดินหน้าต่อครับฟ้าชาย ไม่ต้องเป็นห่วง ถีบพุงเดินหน้าไม่มีปัญหา ต่อเดี๋ยวพี่ทองจะพาฟ้าชายไปนู่น จะพาไปไหน ไป Say Yes ครับ ว้า โยงนายทอง Say Yes Say Yes ที่โรงแรมธรรมรินทร์ธนาอะไรครับ Say Yes มึงรู้ไหมแก้ว ไซที่เขาได้เรียก Say Yes ไซโอสาวๆ เดือนกินเหล้ากินเบียร์กินสไปร์เพน ไซพอเยแล้วก็เยต่อซะ นี่พอละ อ๋อ อันก็เรียกว่า Say Yes ที่คืนนั้นกูไปคนหนังบ่มกว่าเพีย ที่ไหน Say Yes อันนู้ เหมือนกว่าป้อมเต้นรูดเสาดินร้อยกว่าปะ รูดเสา เด็ก 14 15 ปีเด็กไอ้แก้วกว่าปะ ถอยเหมือนกลากับพึ่งออกนั่น อันนู้ มันรูดได้แรงกว่าปะมอม อันนู้ กูจักบ่าวสองคนเมื่อคืนนั้น แต่ไม่เราพลิกกัน ซอย กูตื้อกะตีหลานบ่าวกู ไอ้น้องเบ้งมือคีย์บอร์ด ทำไมไอ้โต คืนก่อนดู ไปบ้าน ไปหมอนวด หัน ไปตามหมอนวด ตึงตกลงราคากัน นี่หนูเอา 500 ไอ้หนู 500 ตึงได้มา ได้ซื้อยังอยู่ 50 บาท ตึงไอ้น้องเบ้งว่าพรือ งอหลานกูฉลาด ไปปีนหลบนะบ่าว บอกใครบอกกูเนี่ย ร้อย เราว่าแต่มึงไม่เอาแล้ว ไม่ซื้อจำหน้าก่อน หลบไปจากบ่าว จะปี้แล้วก็เปลี่ยน มันจะแหลงสกปรก สกปรกยังไง ซักว่าเป็นเรื่องธรรมชาติ ปี้อยู่พันนั้น ไปเลยครับฟ้าชาย เดินทางต่อ ไปต่อ เราเดินทางกันต่อ เจอผู้หญิงแล้วกอดกันแน่คืนนี้ กวาดกายร้อย <laughs> ไม่มีปัญหาเลย เอ้ย ฟ้าชายเติ้นพอนะครับ อะไรมึงไอ้แก้ว คือผมขอร้อง ฟ้าชายนี่เติ้นลืมภารกิจแล้วหรือยังไง ว่าการที่เดินทางมาครั้งนี้ หม่อมพ่อให้เติ้นนี่มาศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้ เพื่อจะกลับไปกอบกู้อิสรภาพกลับคืนสู่นครกระโจมแก้ว และนู่พี่น้องประชาชนกำลังรอคอยเติ้นอยู่ มันเติ้นตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนนะครับ เติ้นพอนะครับ เรื่องจีบหญิง เรื่องกินเหล้า ตั้งหน้าตั้งตาศึกษาเล่าเรียนทุกคนนะครับ นี่มา 2 ปีแล้วไม่ได้เรียนสักนิดที และนู่พี่น้องประชาชนหม่อมพ่อในนครกระโจมแก้วก็อยู่กันพรือ อย่าตามไม่ต้อง ของไรก็ตามแต่เอาพอเข้ายา เอาพอเข้าเหยื่อพอนะครับ ไอ้แก้ว มึงไปพ้นหน้ากูเดี๋ยวนี้ไป ไม่ใช่โครงการอะไรของมึง เสือกไม่เข้าเรื่อง เสือกไม่เข้าเรื่อง ว้า แม่มรับกันมันลูกกูดูล่าตัวนะ จัดบ้าอยู่ปะนั้น จริงครับฟ้าชาย จริงอะไร นี่เปรียบเสมือน ไอ้ทองนี่เปรียบเสมือนความหวาน แก้วนี่เปรียบเสมือนความเจ็บ แต่ความหวานนี่ฟ้าชายอย่าลืม ถ้ามากแรงก็จำดี แต่ความเจ็บนี่แหละครับเป็นสิ่งที่คอยตักคอยเตือนเรา นี่เราหัวแหกแล้วนะ เราเป็นหนองแล้ว เราต้องใส่ยา ไม่อั้นแผลเราเน่า อันแหละ ความเจ็บนี่เป็นสิ่งแค่ดีครับ ตอนนี้ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดีหรือจ๊ะ จริงหรือจ๊ะ ผอ.แก้ว ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี มันได้เตือนเรา อ๋อ นี่ความเจ็บเป็นสิ่งที่ดี
ผู้นำมันต้องรู้จักคำว่าเสียสละ แต่รู้จักไหมคำว่าสละคืออะไร รู้จัก คืออะไรสละ คล้ายๆ กับลูกคำ แค่ว่าสละเยอะดีว่า ไม่ใช่สละนั้น สละอินโดนกรอบ สละที่พ่อพูดนี่หมายถึงว่าการให้ เขาขายเพแหละ ไอ้รถปลูกก็ดื้อปลูกแจกปลูกให้ อย่าแหลงว่ากูเกลียดปลูกเรา กูก็ใจชอบแบบนั้น ทำพอได้ตายตั้งแต่ได้เป็นเจ้าอาวาส เฮ้ย แหม พอได้ แล้วไงดีถ้ากูซัดกับไม้เท้าได้ตาเปรตไปเลย ซัดมาลองแล จะซัดมาลองแล แต่กูสับต้มจุ่มได้ต่อเบอร์ยินเนี่ย ลองแล แม่เอ้ย แม่ หิ้วไม้เท้าอีกหนึ่งโบยตายแล้ว หนูผู้ใหญ่แววหิ้วเอ็มยังไม่แหลงที ผู้ใหญ่แววหิ้วเอ็ม เอ็มที่บอก หิ้วเอ็มร้อยไม้โบหนังนี่ แต่ตื่นปากยุ่งวัว รำคาญนักหนา
พี่นุ้ยนี่ก็แปลก ทะเลาะกันได้ทุกวี่ทุกวันกับอาจารย์ทำไมอะครับพี่ เรามาศึกษาวิชาธรรมะ ผมเปรียบเสมือนท่านอาจารย์เป็นเจ้าบ้าน
อยู่ในวัดเราบ้านไหน
ก็ต้องให้ความเคารพคนที่เขาอยู่ก่อน
ไม่เกี่ยว กูก็ไม่รู้ แต่รบกูรบบ่อย
จริง เป็นปัญหา คว้าใจเลยตะลุก
นายหนูนุ้ยตั้งแต่มาอยู่ในวัดนี้กับพ่อมันไม่เคยไหว้เลย ใช่ไม่ไหว้อะกับพระครัน ใช่ไหว้พระก็ไม่ใช่เคยได้เหรียญทอง ฮะ อำแหลงเปรตอยู่ปานนั้น ใช่ครัน มึงเชื่อกูได้ ไหว้พระไม่เคยได้เหรียญทอง แล้วไหว้พระเพราะเหรียญทอง เป็นโบว่ายน้ำได้ปีหนึ่งหลายเหรียญ โอลิมปิกมั่ง เอเชียนเกมมั่ง พอได้ก็ลุย เราไหว้พระได้เลย ไหว้พระไม่ใช่เขาไหว้เอาเหรียญทองกัน เขาไหว้เพื่อพยุงศาสนา ไหว้เพื่อการเคารพ เขาไหว้ผ้าเหลือง ไหว้ผ้าเหลือง บอกไหว้พระกูซื้อวรมาตั้งแล้วกูกราบสักวันไม่ดีวะ อันนั้น ให้มารศาสนากูเลย แหลงทีที่นายเท่งช่วยแหลงที หันลำบาก ให้ทำเรื่องแปลกๆ ยก หันให้แกได้ลำบากอยู่ปลอดร้อย เอาแข่งกันหน่อยว่ามึงว่ายน้ำถึงกูไหว้พระเลยว่าใครจะรวยก่อน ใครจะเจริญก่อนกัน
ลองดูพี่นุ้ยพี่เท่ง
ลองแลเท่งโทรมา ได้ มึงไหว้พระกูว่ายน้ำนะ สมมุติว่าต่อเช้าเราไปเที่ยวเกาะหมุยนะ ไปเที่ยวบ้านเปียมารินเกาะหมุย ตุ้งเก้เรือกุรี เก้ไปตุ้งมรสุม คลื่นมาเรือจม มุย ก็อยากถามว่านายเท่งจะว่ายน้ำหรือไหว้พระ ฮะ ฮะ อะไร เท่งว่ายได้เท่ง ฮะ
ฮะ อะไรนะ ฮะ คืออะไร บอกไอ้จัดทีว่ามึงไหว้ไร ไอ้นั่น ไอ้นั่นไง เสื้อชูชีกับกูไม่ใส่ ชูชีไปเปรตชูชี เออ ไม่ใส่ มึงไหว้ไรนี่ ไม่ปักแจ็ค ถึงแจ็คก็ไม่ได้ มึงไหว้ไร แจ็คก็ไม่เป็นนี่ ไหว้ไร มึงไหว้พระมา ไหว้พระเลย ตั้งนะโมสามจบนะ พุทธังสรณ บุยบุยบุย กองน้ำเบอร์ปากอยู่นี่ สังก็กระดุบุยบุยบุย ได้จมตายโหง ไหว้ไรกันแล้ว อ่ะ ไอ้นั่นหรอ มันบังคับแรง ไหว้ไร วัดน้ำ แต่ไม่ไหว้พระ ฮะ ตำแล้วเก่งนักหนา กับกูแล้ว ปวดได้แล้วเรานั้นวะ
พระเทพระก็ตรวจ ยบนอน เออ ครึ่งคืนได้กูนอน มึงว่าค่ำแล้วน้องค่ำ ไซ ลูกบ่าวกูมันจัดเด็ด มันพาลูกงัวผูกเชือกมาตั้งบนหน้าอกกู ถึงไอ้ปลาเชือกปลานุ่มพามาจ่อไว้กับไข่กู กูก็นอนนอนหมดคืน กูคันๆ ไว้เลยหนักๆ บนหน้าอกกูช่วยได้ไม่กี่ได้กูโยนดังปื๊ด ไซ ไข่หลันเลย มึงว่าจัดโชยโยนเปรตด้วยไม่รู้ไปลงในป่ามาก็กวาดเลยนะ อีด่างนั้นช่วยติดตัวกูพาวิ่ง พอมันพาวิ่งกูไข่ตึง พอไข่ตึงวิ่งกัน พอกูวิ่งกันมันหาว่ากูหยิกมัน มันแล่นเบอร์ มา เออ จะวิ่งกันรอบบ้าน รอบบ้าน ก้าวลงตาลงลงตัวไปเตะตำหัวออกมาหน้าจาน ไอ้กูไข่จางระเบิดก็ไม่สบายแล้ว ไซ ไม่ไปแล้ว ไปทำเปรตเลย กูนุ่งบายออกกันที่ใจแล้ว มันหาว่ากูหยิกออกมาในอันยางนะ แต่เปรตลำบาก คือก็อีเปิดเพลงขึ้นได้แล้วอะจ้ะ ร้านค้าเลยร้อย ก็วัดที่ดีอยู่ เปิดเพลงขึ้นได้แล้ว โอ้ แล้วจะไม่ไปกว้างเลินละ ตัวปลาเปิด อ้าว ปลาถึง เออ ปิดได้แล้ว เปิดขึ้นใจ หลวน เปิดขึ้นแล้ว ไม่ร้านใครวะ เปิดเพลงขึ้นแล้ว เฮ้ย อย่าเปิด ปิด ปิด ไม่ต้องเปิด คอยเปิดตายหนังเหลือคนดูไว้ เปิดเพลงคุยเหลือไหม ให้ดูเปิดเพลง ซอยนะกูแหละ กูรับหนังใหม่เลย แล้วมาเปิดเพลงอ่ะ ไม่ได้ ยังเพลงเนอะ ยังเพลงกูได้แล้ว ความพลาด เหลืองเหลือง เหนื่อย นั่นเนอะ แล้วมึงไม่กลับบ้าน มึงไปไหน วันก่อนกูหนีไปอยู่ปัตตานี ไปขายหมู ขายหมูเพื่อแขกเป็น ไปทำไร ไปเป็นหมอเวทมนต์คาถา พอดีกูจะคิดแล้วกูลือ ซอยแล่นมา แล่นมาอยู่ที่ศาลเจ้าแขก ละแล่น เออ ถึงคนแขกก็ไม่ชอบแล่นใช่ไหม ตุ้มตัวนี้ก็พาหมอมาทำหลายเจ้าแล้วแล่นไม่ไป พอถูกน้ำมนต์กูแล่นสูน น้ำมนต์น้ำเปล่าๆ มากูทิ่มดีปลีได้สองปลอก อ๋อ แล่นไปจ้าแขกยกกูแลได้ แขกว่าแลหมอมันจะคิดอย่างนี้ก็นอนแล่นไปเลย ถูกน้ำมนต์แกวะ ในหมอจะเอาน้ำมนต์นี่ลูบหน้าผมไม่ตีว่าเป็นสิริมงคล กูว่าอย่าลูบไปนี่มันซวยแล้ว น้ำมนต์กูแล่น แต่ถ้าไม่ลูบว่าเหลือมันจัดเวิร์ก กูหนีกลับมาอยู่บ้าน คืนนั้นลักตังค์เมียใส่เป๋าไว้ 8,000 เนี่ย ถึงกลับมาอยู่บ้าน อีไปไหน ไปเล่นไพ่ ถึงเมียไม่ไปไม่ได้เลย กูเข้านอนสักพักพอทำท่าหลับกูทำทรงว่า เฮ้ย เฮ้ย พอรู้แล้ว รู้แล้ว ไม่ต้องมาบอก กูไปโต เมียว่าไม่รู้บ้านเคยเกิดปัญหาเล่ากันทีเราทรงปานนั้นว่า มึงว่ากูเป็นไอ้มือซ้ายบัตรอยู่ปะเนี่ย ไอ้ถึงมือขวากำ 8,000 หัวจับเลียใส่ล้นเลย ทรง